ฮัลโหลสวัสดีครับสำหรับ Minecraft PE อีกรอบหนึ่งนะฮะ วันนี้เราจะมาสอนวิธี ใช้เครื่องเก็บเกี่ยวอัตโนมัติครับ ไม่รู้ข้าวมันโตยังวะ ไหนล่ะ อ้าวเครื่องอยู่ไหน อ๋อนั่นไง เจอแล้ว โอ้ข้าวยังไม่โตอยู่ เอาละ มาถึงแล้วก็จะทำให้ดูเลย กลับไปบ้านใหม่กัน เครื่องเก็บเกี่ยวฟาร์มนี้ไม่ต้องใช้น้ำในการเก็บเกี่ยวนะครับ แล้วก็จะไหลมาจุดที่เรา ให้มันมาหา นะครับ สนุกเว้ย นั่นลืมคาบมาด้วย โอ้ย เอา ไม่ ได้หมูย่างเลย มีอันเดียว ต้องกลับไปบ้านอีกแล้วเหรอเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นวางประตูนะครับ แล้วก็วางบล็อกอัดไว้ตรงนี้อาจจะทุบออกก็ได้ แล้วก็วางบล็อกต่อขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็วางอะไรก็ได้ให้มันกัน อย่างเช่นประตูรั้วอะไรอย่างนี้นะครับ ใกล้มืดแล้ว โอ้โห มันมืดอะไรตอนนี้วะ ตะลุยซอมบี้อีกแล้วเขา เฮ้ย อยู่ในประตูนรกดีกว่า ลาวา ปั๊บ ได้ลาวา infinity แล้ว มันยังเป็นปะวะ ยังไม่เป็นวะ เสียววะ ปั๊บ ไม่มี โอ้ยเสียวเสียวเสียว อืมจะ อืม เสร็จ แล้วก็จะได้แล้ว ทีนี้รอให้มันเช้าก่อน จะเปิดโหมดเปล่าวะ เปิดอยู่ อ๋อ อยู่นี่ไม่เห็นสักตัวเลย อ้าว เจอแล้วไงครับ นี่ก็จะเป็นเตียงสองชั้นนะฮะ มอนเตอร์ใกล้บ้าน ซวยแล้วไงกู ไหนของมันวะ อินเดอะซอมบี้ เคยเห็นไหมครับ ไฟไหม้ซอมบี้ยามกลางคืนครับ วางเตียงก่อน ไม่งั้นไม่รอดแน่ ว้าย รอให้เช้าก็ได้วะ ชิ โอ้โห จะนอนได้เปล่า เออ นอนได้สักที นอนอยู่ชั้นใต้ดินไปเลย เช้าแล้วนะครับผม ขึ้นไปทำ นะครับ ซอมบี้อยู่ในน้ำพุ มาเล่นในน้ำพุเราอีก โอ้ รู้แต่ซอมบี้ มา มา มาหาเรานี่มา มันมาเยอะอะไรขนาดนี้วะ เนื้อซอมบี้ เนื้อเน่า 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 เน่า เนื้อเน่า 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 แล้วก็จะรู้ว่าเธอเป็นใคร และฉันก็ไม่คิดจะไป เขาไม่มีทางจะเป็นไปได้ ก็นั้นมันต่างกัน ฉันไม่รู้เรื่องตัวนั้นไปวันๆ ฉันเข้าใจ แต่ฉันไม่รู้ความบังเอิญหรือว่าที่จริงฉันจงใจ เวลาเธอมายืนใกล้ๆก็ยังเพ้อไปสบตา ฉันก็ต้องรู้ว่าคงไม่มีปัญญา คงไม่มีวัน ตุ้ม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 ไม่อยากจะเลี้ยวมอง ฉันคอยบอกตัวเอง แต่ยังทำไม่ออกหาย จะสนใจใช้ดินเราก็ได้ดีกว่าก็รู้ว่ามีเธอ แต่ก็ไม่รู้ต้องทำอย่างไร อดใจไม่ไหวเมื่อได้นะ แป๊บเดียวเสร็จ ทีนี้ก็จะวางประตู ฟับ วางเข้าข้างในดีกว่า ปึ๊บ น้ำก็จะไหลออกไม่ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นรั้วประตู อีเชส อีเชสซีฟรีอาเว น้ำก็จะไหลออกมา มันก็จะเก็บครับ เก็บปั๊บ เสร็จปั๊บ แล้วก็มาดูตรงนี้ ของมันก็จะไหลมาตรงนี้ เห็นไหมครับ จะได้มา ขอแนะนำนะครับ ให้มันโตเสร็จก่อนนะครับ อันนี้แค่อธิบายนะครับ ก็เก็บน้ำตัวนี้ก่อน ฟึบ ไปอย่างตรงนี้ ปั๊บ น้ำก็จะไหลไป ไปอย่างตรงนู้น อ๋อ รั่ว รั่วไม่เป็นไรครับ เราเก็บตัวนี้ทีหลังนะฮะ โอ้โห จะออกยังไงวะ อ้าว ชิบเป๋ง อ๋อ มีประตูอยู่ ลืมนะครับ ลืม ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ บายครับ